สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องแอดคนไกลบ้านสุขคนนะครับเด้อ ครับเมนูสำหรับมื้อนี้ พาพี่น้องผัดปลาไหลครับ ครับปลาไหลเฮา หั่นแล้วแล้วก็สิมาลวกก่อนต้มให้มันสุกก่อนครับ ต้มสุกก่อนจั่งค่อยสิไปผัดกันมาแม่นว่าผัดเลยนะครับคันผัดเลยนี่คาว พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่ง เครื่องเราเตรียมไว้ครับ ครับตำเครื่องเรียบร้อยครับข่าตะไคร้ ใบมะกรูดบักพริกพริกเผ็ดเป็นตาหน่ายครับพี่น้อง บ่ต้องตำละเอียดหลายครับเอาพอแบบ ประมาณนี้ครับ ได้หอมๆครับ เดี๋ยว รอให้ปลาไหลสุกครับจั่งค่อยเอาเครื่องลงไปคั่วใส่กันครับรอติดตามครับผม ครับหลังจาก ต้ม สุกแล้วครับ เนื้อปลาไหลเราสุกเรียบร้อยเรา ตักใส่จานไว้ครับพี่น้อง ครับเราหลังจากนั้นเรา เครื่องครับ ตามเรียบร้อยครับบาดนี้ แล้วพี่น้องคั่วเครื่องครับบาดนี้ ใส่กับ ปลาไหลที่เราเตรียมไว้ครับ คั่วเครื่องได้ที่แล้วครับบัดนี้ เดี๋ยวปลาไหลลงครับ เดี๋ยวปรุงเครื่องนี่ครับพี่น้องบัดนี้ ใส่น้ำปลาร้าจักหน้อย เพิ่มความหอมครับ เสร็จเรียบร้อยครับขัวเรียบร้อย แห้งแล้วครับ ใส่กะเพราลงไปครับ หอมเลย เน้นเครื่องมือครับพี่น้อง เรียบร้อยครับบัดนี้ เรียบร้อยครับสำหรับผัดเผ็ดปลาไหลเฮาครับมื้อนี้ เดี๋ยวแซ่บนำกันครับ หอมหอมหอมเครื่องครับผม ผัดแห้งๆครับ พริกเผ็ดๆพริกแห้งใส่พริกแห้งครับผม กินกับข้าวเจ้าครับมื้อนี้ <coughs> วันนี้บ่ได้มาครับกินง่ายๆครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับ กดไลค์กดติดตามครับผม เป็นกำลังใจให้แอดคนไกลบ้านครับถ่ายทำ ในช่อง YouTube แอดคนไกลบ้านครับผมฝากติดตามไม่เด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดขออภัยครับผม มาพี่น้องมามื้อนี้มากินผัดเผ็ดปลาไหลกันครับ ข้าวแลงกับบรรยากาศ เย็นๆลมเย็นๆยามแลงครับ แซ่บนำกันครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ